สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกป่าอาวอานาบาวทั้งผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว มื้อนี้พ่อก็เจ้าอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มละน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าตามภาษาของคนเฒ่าพัฒนแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้มีโอกาสมา ร้าน ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับร้าน PT อิเล็กทรอนิกส์อำเภอชุมพลบุรีครับพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ มาพ้อกับช่างใหญ่ครับ สวัสดีครับช่าง
ครับผม
โอ้ งานหลายบ่น้อครับ
ก็พ่อได้เฮ็ดอยู่ครับผม
อ๋อครับผม <laughs> โอ้มื้อนี้มีโอกาสเอาตูดฮ้อนมาซ่อมครับพี่น้อง มันบ่ดังครับ แต่ว่าก็ตากฝนมานำ เพิ่นโอ้ซ่อมทุกอย่างเลยครับ ร้านนี้ ผมก็เคยมาซ่อมหลายเทื่อครับพี่น้องซ่อมดีครับ ราคาเป็นกันเอง
มีบริการหลังการซ่อมพร้อม
ครับ อะจัง ของเพิ่นอยู่ในบ้านจังซั่นโทรไปให้ไปเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับบริการถึงที่
ครับ โอ้บริการถึงที่เลย
สตึกท่าตูม
อ
ไปหืมด
ม เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
089
ครับผม
942
ครับ
2039
อ๋อครับ
เบอร์ในป้ายซื้อร้านน่ะโทรศัพท์เสีย เลยใส่เบอร์นี้แทนเป็นเบอร์หลัก
อ๋อครับครับ ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ บริการถึงที่เลยพี่น้อง
พิมพ์ร้านซ่อมทีวีใกล้บ้านฉันกับพ่อครับ
อืม
ร้านซ่อมทีวีใกล้บ้านฉันใน Google Map ในอะไรครับผม
บ่ มาถึงเลย
บริการทุกระดับประทับใจ
ครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ ในเขตชุมพลบุรีเนี่ยผมว่าเห็นร้านเดียวเนี่ยครับพี่น้อง มาเนี่ยโอ้ยซ่อม
แอร์ตู้แช่ตู้เย็นซ่อมหมดทุกอย่าง
ครับ ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยครับ นี่ครับมื้อนี้เอาตูดฮ้อนมาซ่อมครับพี่น้อง
สนิมขึ้น
ตากฝนมาเนาะ
ครับ
ครับ
สนิมขึ้น
เพราะว่าผมไปเปิดฟังอยู่ทงไหม
อืม
ฝนก็สิสาดใส่ติ แต่มันบ่ดังโดนเติบแล้วโอ้เลยลองมาให้สร้างมันก็น่า
ทำได้
ครับ
ซ่อมได้
ดีนี่ก็คือบริการถึงที่แหล้วครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า ตู้เย็นเสียอยู่บ้าน โทรไปหาเพิ่นเลยครับ
ได้เลย
เพิ่นไปรับให้เลยอยู่บ้าน เอามาซ่อมให้เลย สุดยอดเลยครับ
โอเค พวงมาลัย ไม่ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นพวงมาลัย
เนี่ยครับ ร้านเพิ่นก็อยู่ ใกล้ร้านขายยาครับพี่น้องวดิดาเภสัช
เป็นดูกล้องนะครับในมุมมองรอบคัน โอ้ มีช่วยถอยให้ด้วยนะครับระบบช่วย
สร้างกำลังเฮ็ดครับพี่น้อง
ด้วย
เฮ็ดแบบพิถีพิถันเลยครับ
โอเค ให้มาดีเลยแต่กล้อง
มาร้านนี้งานเนียบตลอดครับพี่น้อง ใช้ของ
นะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้า ชำรุดหรือว่าเสียหายมาร้านนี้ได้เลยครับ
สองนาที นะหน้าตัวเขา ก็เฉยนะก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายแต่ให้มาให้ฟังก์ชันมาครบแหละครับโทรศัพท์เชื่อมต่อตั้งค่า
อยู่ผู้เดียวบ่ครับมื้อนี้
ครับอันหมู่ลูกชายไปล้างไปติดตั้งแอร์ครับ
อ๋อ
กลับมาตัว setting แต่เวลากดอะไรก็มันจะมีหมุนหมุนอยู่นะ จะมีหมุนหมุนอยู่ ปรับฟังก์ชันนะครับนี่เราจะแสดงเห็นนี่ 2S แล้วก็มี 4S นะครับปรับที่ตรงนี้ นะ 2S 4S ระบบขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อ ดีไซน์โดยรวมนะถ้าในเรื่องของแดชบอร์ดด้านหน้าผมว่า Fortuner ได้เปรียบมากกว่านะครับแต่อีซูก็มีสไตล์ของเขามีบุคลิกของเขาแต่ความได้เปรียบอีซูกลับมาอยู่ที่หน้าจอกลางตรงนี้เพราะนี่เป็น
ร้านนี้มันตั้งได้จักปีครับอยู่นี่
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าแล้ว
แต่อีกสาขาหนึ่งอยู่ตำบลไผ่ขลานั่น 20 กว่าปีแล้ว
ถือว่าให้มาดีแล้วให้มาเป็น e-torque ที่มากกว่าของ
อ๋อ
Fortuner นะครับ
มี
ไผขลาก็ยังอยู่คือเก่าบ่ครับ
ที่เร็ว
ย้ายบ่อนใหม่อยู่มาติดทางเลาะปั๊มน้ำมันเก่าครับ
ดีนะครับแต่ตัว แบบเฉยๆนิดนึงดีทั้งไม่คุ้ม
อืม
เลาะปั๊มน้ำมัน
ทั้งคู่ ทั้งโตต้าทั้ง
อิหยัง
US
ชื่อหยังดอก
กายสิทธิ์มาให้ทั้งคู่กระจกนะครับปรับแสง auto
ปั๊มน้ำมันแถวแถวตรงข้ามทางขึ้นบ้านโพนม่วงบ่ครับ
ที่เก็บแว่นตาให้ด้วย
ครับแม่นครับ นั่นล่ะอยู่เป็นตกปั๊มน้ำมัน
เป็นไฟวาย
ครับ
ขณะที่โตต้าเป็นไฟ LED สีขาวนะอันนี้มีไฟให้
พี่น้องใดเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียก็ไป
วัสดุของแข็งบางแบบ
หาเพิ่นได้เด้อครับ
ดีกว่า
อยู่ไผขลาก็มีอีกสาขาหนึ่ง
ดูนุ่มดูแน่นกว่า แต่ก็ไม่ได้ดูแพงนะแต่ก็ดูนุ่มกว่า นะครับ มาก็โอเคแต่มันนั่งดีไม่ใช่เวลานั่งนั่ง ไม่นักนะครับคือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบของอีซูเนี่ยได้พละกำลังแต่ประหยัดก็เท่ากับเพื่อนๆแหละเพราะตอนนี้เราขับอยู่ก็
เปลี่ยนวอยใหม่นะครับ
99 กิโลเมตรต่อลิตรยังไม่แตะ10ด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าไม่ได้ประหยัดอะไร
เปลี่ยนวอยใหม่
นะแต่เครื่องมันใหญ่เนี่ยพอเครื่องใหญ่แล้ววิ่งเจอในเมืองมากๆเนี่ย
แต่ว่าตูดดีโอ้ยขึ้นสนิมหมดเลยครับพี่น้อง
ยังไงไม่มีทางประหยัดอยู่แล้ว ไปชิวๆได้นะครับ คือ การขับพวงมาลัยเดี๋ยวดูที่พวงมาลัยนะ
สงสัยตากฝน
เนียนขึ้น เบาเบาเลยนะครับคือมันขับเนียนกว่าเดิมเยอะ ในความเบานะแต่ไม่ได้ให้ความสปอร์ตใดๆมาแต่ง่ายขึ้นอันนี้เหมาะกับลูกค้าอีซูผมว่าลูกค้าอีซูก็จะชอบ feeling ที่มันขับในเมืองง่ายมากขึ้นเข้าจอดสบายเลยคราวนี้วงเลี้ยวแคบๆสบาย นะครับแต่ไม่คมนะเนี่ยไม่ได้คม นะครับแต่ให้มาดีนะควรจะมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็มี
ช่าง
อีซูนะครับ
กำลังประกอบครับพี่น้อง
ที่เป็นไฟฟ้านะแล้วก็
ประกอบ
Ford Everest ที่เป็นไฟฟ้านอกนั้นยังไม่มีไฟฟ้ามา
ประกอบ
Toyota Fortuner ยังไม่ใช่นะครับ Mitsubishi Pajero ก็ยังไม่ใช่ นะครับแต่เนี้ย มันหนืดอะเพราะว่า เครื่องมันยังหนืดอยู่นะยัง ไม่ใช่ทางผมว่าผมนะ แต่เกียร์สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ manual ที่บริเวณด้ามเกียร์นี้ก็ได้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีแต่มันสบายนะสบายขับแบบชิลๆ
ไอ้ว่าซี่ป้องกันอยู่นี่มีบ่ครับ
ซี่ก็ต้องใส่ซี่พัดลมครับแต่อัน
แต่ถ้าคุณขับเร็วเนี่ย ก็ความเร็วเกิน
อยู่นี่มันมีจากไมโครบ่เดี๋ยวผมต้องเบิ่งก่อน
2,500 แล้วก็เสียงเครื่องยนต์มันจะครางขึ้นมาเยอะ
ใส่จัก
เบรก ก็
40 กว่าไมโคร
มีเตือนนะครับ
อืม
เตือนกันชนด้านหน้าดึงพวงมาลัยกลับรถเปลี่ยนเลนทำงานดีนะ ADAS ก็ทำงานใช้ได้เลยความฉับไวนะครับความคมในการจับวัตถุต่างๆด้านรอบคันรถเนี่ยดีมากก็ถือว่ามีพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับแต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วบอกว่ามันแรงไปหน่อยแอบแรงไปหน่อยแต่ก็น่าจะทำให้ อีซูในความคิดส่วนตัวนะน่าจะทำให้อีซูเนี่ยก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งคู่แข่งกับโตโยต้าได้เจ้าตัว Fortuner นะตัว Fortuner น่าจะแซงได้นะดูแล้วเพราะห่างกันก็ไม่ได้เยอะมาก นะครับห่างกันประมาณ 600-700 คันนะครับต่อเดือนนะน่าจะแซงได้นะหลังจากที่เจ้าตัวนี้เปิดตัวออกมาแล้วก็ถึงมือลูกค้าเนี่ย ผมเชื่อว่าโหยอดขายไปได้พวกนี้ผมว่าบางทีค่ายรถก็มองข้ามไปหน่อยนะมองว่าลูกค้าไม่ได้ใช้แต่ผมเชื่อว่าในการทำงานแบบนี้ในวิถีชีวิตแบบนี้นะครับเราทำงานกันนอกบ้านมากขึ้นเราเดินทางกันบ่อยขึ้น และอุปกรณ์การทำงานมันจำเป็นเราใช้แค่
ขั้นตอนการประกอบ
USB อย่างเดียวไม่ได้ผมนะเป็นผมนะชอบทำงานในแบบนี้
พี่น้อง ไก่เสร็จแล้ว
สนิมขึ้นตีเดี๋ยวจัดการให้
เราเดินทางกัน เยอะมากๆนะครับเราต้อง
นี่
มีปลั๊กแบบนี้ไว้
เออ
จุ่ม
ซื้อรถในกลุ่มนี้จะเป็นครอบครัวไงใช้ชีวิตกันยาวๆมีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับดูตอน
น้ำมันเคลือบจาระบี ขึ้นอีกเบิ้ง มันจะได้บ่ถอดยากเที่ยวหลัง
คืนพวงมาลัย
ครับ
ก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เร็ว
นี่
สุดยอดเลยครับ
มากเดี๋ยวเราจะลองกันทุกคัน
ตากฝนก็ตากไป
โตโยต้า
<laughs>
น้ำเข้าก็เข้าไป
นะครับ ฟอร์ดก็จะใช้เส้นทางนี้ความเร็วระดับนี้จะได้ดูว่ามาตรฐานของแต่ละคันเป็นยังไง
น้ำเข้าแล้วก็เสียเท่านั้นล่ะ แต่เวลาซ่อมมันสิถอดง่าย
มันถอดยาก
เนี่ยเวลาเร่งนะ
คันใส่จาระบีแล้วมันถอดง่าย
มันยืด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 ตลอดเลยที่ผมไม่ชอบ
ดีตัวมันถอดออกมาหนึ่ง
เสียงมันดังเกินไป
เออ
แต่ก็มีกำลังนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเสียงมา ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนก็ไม่ใช่นะครับ แต่เนี่ย
อันนี้จระบีอีหยังครับ
ดังท่อล้อหมุนนะแรงใช้ได้แหละ
จาระบีผสม น้ำมัน
อ๋อ
ซีที่เพราะว่ามันสิหนืดเกิน
นะแต่พวงมาลัยมันไม่สปอร์ต
บ่ ผมนึกว่า
เวลาใส่พัดลมมันหนืดเกินไหมครับ
ก็ไปได้นะ 140 ก็
ว่าแต่มันเป็นมาแบบนี้เลย
บ่ครับ
นิ่งดี
<laughs> อ๋อ
คันจาระบีนี่มันใส่กับหมู่รถมันสิหนืด
นะครับก็นิ่งใช้ได้เลย
ครับ
แต่เฮามาผสมน้ำมันให้แบบว่า
แต่ทำทรงตัวมา
อืม
ความหนืดมันลด
ดีนะ แต่ว่า
นี่คือความรู้ใหม่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับเพราะว่า
วิ่งลุกไม่ดี
แหม่
กันลังเอาไปหยอดเวลาเฮาขัดแกนพัดลมกัน
แต่ถ้าวิ่งตรงๆยาวๆในความเร็วนี้ได้เลย นะเนี่ย
ไปเคลือบจาระบีน้ำแกนหน่อยนึงนี่
นะนิ่งๆเลย
มันหนืดเฮ็ดให้พัดลมมันกินไฟมันอืด
อ๋อ
แต่ถ้าต้องโยนนะอัตราเนี่ย
มันหมุนอยู่แต่ว่ามันสิกินไฟกว่าปกติ
ครับ
ไม่ต้องโยนแรงเลยเนี่ยไปเบาๆอย่างเงี้ย
เฮาจำเป็นจะต้องเพิ่มไอ้น้ำมันนี่ซอยหล่อลื่น
หลังยังโยกเลย
คันบ่ใส่จาระบีบูดมันก็แห้ง
นะครับนี่เป็นนิสัยเขานี่เป็นนิสัยเขา
ครับ
ใส่หน่อยหนึ่ง
แต่ก็วิ่งความเร็ว
นี่คือ
เป็นน้ำมันเคลือบ
สูงก็ถ้าถาม
เคล็ดลับ
เป็นเคลือบ
ว่าโยนก็ดีอยู่
เคล็ดลับ
ครับเคลือบไว้
นะครับ ผมก็ยังเป็นอะไร
<laughs>
หัวน็อตคือกันที่เคยมีปัญหาถอดยากถอดมาแล้วอัดจาระบีไว้ก่อนเลย
ที่ เป็นรถครอบครัวที่ ได้อยู่นะครับ
ครับ
อันนี้คันไว้
ได้อยู่ พวงมาลัยของขึ้นแต่ไม่ได้แม่นแบบสปอร์ตนะแต่ทำให้การใช้งานเนี่ยมันง่ายขึ้น
มันถอดมันก็บ่ยาก
เนี่ย มันล้อแหลกเยอะอะเวลาจะ
น่า
อืม
แซง
คันเตะตัวนี้ดังหัว
ไม่บอกกับการ
เต้
หัวลมแผ่นบ่ได้
อันนี้ยังเช่นเดิมอยู่
อ่า
นี่ผ่าน
นะครับคือ RS ของ
ทานแล้ว
ครับ
Isuzu เนี่ยถึงแม้ว่าจะ
เรียบร้อย
<laughs> โอ้เรียบร้อยนะครับ
อยากจะจำกัดความว่า
ปกติ
Racing
120
แต่
ครับ
มันไม่ Racing
เอาน้ำ 100
มันได้แค่หน้าตาได้แค่ออปชั่นแค่แบบ
โอ้น่ะโอ้น่ะโอ้ยสุดยอดเลยครับ
ครบเครื่องมากขึ้นแต่ Racing หรือเปล่าไม่
ราคาพิเศษ
แกะ
Racing มันก็
ขัดสนิมไม่พร้อมบ่แม่น
<laughs> โอ้
บ่แม่นบ่อยบ่แม่นธรรมดาสนิมขึ้นมาบ่ครับ
เออครับ นี่ครับ
MU-X ตัวเดิมเพิ่มเติมคือแต่งหน้าตา
โอ้ต้องขอ ขอบคุณช่างหลายๆนะครับพี่น้องมื้อนี้
ฟีลลิ่งการขับเหมือนเดิมนะครับมีพวงมาลัยที่
ที่ให้ความรู้แล้วก็ ซอยดูแล
เบามากขึ้น นะครับทำให้การใช้งานในเมือง
ลูกอมฮ้อนของเฮาอย่างดีครับผม
มันเนียน
ขอบคุณครับผม
ครับ
แล้วก็
ครับ
ผม
ขับง่ายมากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขับสบายมากขึ้นเลยแต่ก็ไม่ได้ racing
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
เพียงแต่ RS ได้ทรง